และแล้วก็มาถึงวันนั้นของเดือน และนี่ก็คือผ้าอนามัย 5 แบบที่เราจะมารีวิวกัน บางสุดๆ เย็นแบบนุ่มนวล ถ้วยอนามัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ได้อะ เราจะรักโลกได้ต้องมีความพยายามเหมือนกันนะคะ โอเค และแล้วก็เราก็ทำรายการทำบล็อกจนมาถึง วันนั้นของเดือน วันนั้นของเดือนก็คือเป็นช่วงที่ทุกๆเดือนผู้หญิงจะต้องอารมณ์เสียตีโพยตีพายกินเป็นแบบว่ากระหน่ำพายุเข้า <laughs> ก็คือช่วงที่มีประจำเดือนนั่นเอง ซึ่งเดือนนี้นะคะก็คือ น้องๆที่ออฟฟิศเนี่ยเขาก็ได้ไปรวบรวมแบบไปเจอผ้าอนามัยที่หลากหลายมา ซึ่งเขาก็แบบว่าเฮ้ยอยากจะให้จันช่วยแบบดูแล้วก็รีวิวได้ไหมเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ออฟฟิศด้วยให้เป็นหนูทดลองนั่นเอง <laughs> อ่ะดูกันเลยนะ ชวิง เป็นนวัตกรรมการซึมซับจากญี่ปุ่นค่ะ ไปต่อที่อันนี้ ผ้าอนามัยแบบกางเกงนะคะ หลับสนิทตลอดคืน ต่อไปค่ะ ผ้าอนามัยที่ทำจากเยื่อไผ่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยทุกคน อ๋อ รู้ละ อันนี้แบบกลางวัน อันนี้แบบกลางคืน ดูซิว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วจะเป็นมิตรกับเราไหม ต่อไปคือนี่ ทาดา มันคือผ้าอนามัยแบบผ้า อันนี้คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาก หมายความว่ามันไม่มีขยะเลย เพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บ เธอก็เอาไปซัก ซักเสร็จเธอก็เอากลับมาใช้ใหม่ ลายน่ารักมาก ลายน่ารักมาก เดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็ลองซักดูด้วยว่า ซักยากไหม ซักออกหรือเปล่า อันสุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้เป็นอันที่ฉันขนหัวลุกที่สุด นี่ค่ะ แฮปปี้ ถ้วยอนามัยรองรับฤดูทำจากซิลิโคนเกรดการแพทย์สำหรับใช้ภายใน เหมาะกับวันสบายสบาย เหมาะกับวันสบายสบาย และนี่ก็คือทั้งหมด 5 แบบที่เราจะมาทดลองแล้วก็ รีวิวกัน กลัวถ้วยคงได้แหละ เดี๋ยวก็ดูกันว่าแต่ละแบบจะเป็นยังไงบ้าง work ไม่ work อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกค่ะ โอเค <laughs> วันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ สำหรับคืนนี้เราจะลองผ้าอนามัยแบบ กางเกง ก็คือแพมเพิร์สดีๆนี่เอง เธอ เนี่ยดูสิ ก็คือใส่เป็นกางเกงเลย คือจับไปแล้วเนี่ยนะคะ สัมผัสก็คือนุ่มดียืดหยุ่นแบบเหมือนแบบ วัสดุที่เขาใช้ตรงนี้เห็นปะ แล้วก็ดูน่าจะ ระบายอากาศได้ดีเพราะว่าน้องกระโปรงเขาบอกว่าให้ใส่อันนี้โดยที่ไม่ต้องใส่ กางเกงในซ้ำซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งเลย ก็คือใส่แทนกางเกงใน คือพูดง่ายๆใส่เหมือนเด็กๆใส่แพมเพิร์สนั่นแหละนะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ใส่อันนี้นอนคืนนี้ โอเค ใส่มาแล้วค่ะ เรียบร้อย อยากจะบอกว่า เฮ้ย ประทับใจมาก คือ เฮ้ย มันสบาย เด็กๆมันใส่แพมเพิร์สแล้วมันสบายแบบเนี้ยเนาะ <laughs> เนี่ยดูดิ ประเด็นก็คือแบบนี้นะ ปกติอะเวลาที่ผู้หญิงอาจจะเข้าใจกัน คือถ้าเราใส่เราเป็นประจำเดือนใช่ปะ แล้วตอนนอนอะก็คือเราใส่ผ้าอนามัยใช่ไหม มันจะมีความกังวล มันจะไม่ค่อยกล้าแบบไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้านอนดิ้นมาก ซึ่งบางทีมันทำให้เรานอนหลับไม่สนิท เพราะว่าเรากังวลกลัวว่ามันจะแบบ มันจะเลอะ มันจะไม่อยู่กับที่ที่มันควรจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกอันเนี้ยใส่แบบกางเกงอันเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันคือไปด้วยกันอะ แบบ ขยับไปก็ไป แบบไปทางไหนก็ไปแบบ เพราะว่ามันเป็นเหมือน มันเชื่อมต่อเนื่องกันทั้งอันมั้ง มันก็เลยให้ความรู้สึกว่า เออ มันไม่ต้องกังวลอ่ะ เฮ้ย มันดีว่ะ แล้วก็ มัน work อะเธอ มันใส่ดีว่ะ โอเค คืนนี้คิดว่าน่าจะ นอนหลับฝันดีแล้ว พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ Good night เช้าแล้ว <coughs> ทุกคน confirm ไอ้ผ้าอนามัยแบบกางเกงนี่มันเลิศจริง หลับสนิทตลอดคืน ไม่หลุดโฟกัส ดี confirm วันนี้ก็จะมาทดลองเป็นสาวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันดูนะคะ นั่นก็คือจันจะทดลองวันนี้จะทดลองใช้ถ้วยอนามัย อ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนเนาะ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับถ้วยอนามัยแฮปปี้ค่ะ อันนี้เป็นไซส์แบบมินิเลยนะ ไม่ควรใส่ไว้ในช่องคลอดนานเกิน 12 ชั่วโมง ควรเปลี่ยนและทำความสะอาดอย่างน้อยทุกๆ 12 ชั่วโมง ควรฆ่าเชื้อด้วยน้ำเดือดก่อนการใช้งานครั้งแรก 3-5 นาที อ๋อ ดีนะที่อ่านก่อน แกะแล้วนะ นี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือยังเป็นกรวย น่ารักปุ๊กปิ๊ก ซึ่งคิดว่าอันนี้แหละที่แบบมันจะทำให้เราพกพาไปไหนมาไหนได้ เปิดตูดออกมา นี่ อันนี้คือถ้วยและของข้างในคือ เธอมันเหมือนถ้วยระฆังเลยอะ ให้ดูใกล้ๆ มันใหญ่เหมือนกันนะ นี่คือซื้อแบบไซส์มินิแล้วนะคะ คือน้ำลายเอื้อกๆเลยทีเดียว คือตรงเนี้ยนิ่ม แต่ว่าตรงขอบเนี่ย ตรงขอบอะ มันแข็งเหมือนกัน คือเหมือนมันน่าจะต้องแข็งประมาณนึงเพื่อให้มันอยู่ทรงแบบนี้เวลาที่น้องเข้าไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าโดยปกติอะ ช่องคลอดของเรากล้ามเนื้อนะคะ พอมีอะไรเข้าไปอะ เขาคือมันเป็นกล้ามเนื้อที่ยืดขยายยืดหยุ่นได้ใช่ไหม เหมือนแบบพอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะขยาย ถ้ามันนิ่มเกินไปมันก็จะโดนแบบกล้ามเนื้อของเราอะรัด ซึ่งมันอาจจะทำให้ประจำเดือนอะ ไม่เข้าไปอยู่ในถ้วยนี้ แบบออกไปข้างนอก แบบรั่วออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะต้องทำขอบให้มันแบบอยู่ทรงนิดนึงเพื่อเข้าไปแล้วก็ ค้างไว้แบบเนี้ยได้ คิดได้เนาะ เครียดแล้วอะ วิธีใส่ก็คือล้างมือ พับถ้วยอนามัย ย่อตัวสอดในช่องคลอด เขาบอกให้พับถ้วยแบบนี้ พับถ้วยให้เป็นรูปแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไป หรือแบบที่สอง พับด้านข้างเข้าด้านใน ก็คืออย่างนี้ แล้วก็แบบเป็น seven fold ก็คือพับเป็นเลข7ลงไปแบบนี้ ให้เป็นเลข7ฉันว่าตัวพับตัว C น่าจะ work สุดนะ เพราะว่ามันดูแบบพับแล้วมันดูแบบเล็กสุดแล้วมันก็ น่าจะเอาเข้าไปได้ วิธีถอดออกนะคะ ย่อตัวเล็กน้อยเพื่อให้สามารถถอดถ้วยอนามัยออกได้โดยง่าย จับส่วนฐานของถ้วยอนามัยบีบอย่างระมัดระวังและค่อยๆดึงออก เพราะว่าขาออกเนี่ยก็จะมีของเหลวก็คือมีประจำเดือนอยู่ข้างในแล้วก็ต้องคอยแบบก็ต้องดึงออกมาดีๆเนอะไม่งั้นเธอก็จะหกเละเทะเลอะเทอะไปหมด แกะระดูออกจากถ้วยล้างทำความสะอาดก่อนนำมาใช้ใหม่ เราจะรักโลกได้ต้องมีความพยายามเหมือนกันนะคะ ทำความเข้าใจแล้ว ถึงเวลา ลวกน้ำร้อนกันค่ะ เธอ ไม่ได้อ่ะ ฉันไม่ประสบความสำเร็จกับน้องคนนี้ หลังจากที่คุยไปใช่ไหม ก็เอาน้องไปต้ม แล้วฉันก็แอบดีใจนิดนึงว่า พอต้มแล้วอ่ะ น้องเหมือนจะนิ่มลงอีกนิดนึงกว่าตอนแรกที่เอาออกมาจากกล่องใช่ป่ะ แล้วก็ไปพยายามใส่ด้วยการที่พับให้เป็นรูปตัว C ซึ่งฉันพยายามยัดเข้าไปโอ๊ย เจ็บมาก เจ็บกว่าการใส่ผ้าอนามัยแบบสอดแบบหลายเท่าเลยอะน่าจะด้วยความที่พอมันเป็นซิลิโคนใช่ไหม แล้วมันก็มีการแบบ เสียดสีกับผิวเรา แล้วน้องก็ชิ้นใหญ่ แล้วตรงขอบนี้มันก็แข็ง แล้วพอใส่ไปได้แบบประมาณนึงอะแล้วเราเหมือนแบบ คือจริงๆมันเข้าไปเหมือนแบบประมาณแบบอึบนึงแล้วนะ แล้วเราก็พยายามจะยัดมันเข้า แล้วมันก็ไม่เข้าต่อใช่ปะ คือมันก็แบบ ติดแน่นอยู่อย่างนั้นอะแล้วเราก็พยายามจะยัดมันเข้าไปอะแล้วมันก็แบบ เด้งออกปึ้งอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบ เจ็บ ไม่ไหวอ่ะ ไม่สู้แล้วอ่ะ ไม่ เพราะฉะนั้นวันรักโลกของเรายังไม่จบ ไปที่น้องคนต่อไปค่ะ คนนี้ค่ะ น้องผ้าอนามัยแบบผ้า เราอะเอาไปซักแล้วก็ตากทำความสะอาดเรียบร้อย <laughs> น้องก็เลยมาในสภาพนี้ คือน้องมีแบบ กลางวันและกลางคืนใช่ปะ เดี๋ยวจะลองให้อย่างละเอียดเลยค่ะ มาแล้วเธอ เราค่อนข้างประทับใจกับผ้าอนามัยแบบผ้า นะ นี่ฉันถึงกับกล้ามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกัน ดูสิ เหมือนยังไม่ได้ใช้เลย เธอ ก็คืออันนี้นี่ยังเปียกๆอยู่เลยนะ นี่คือเพิ่งซักมาเลย ยังเปียกอยู่เลยเธอ ก็คือด้วยความที่เรากังวลว่าน้องจะสามารถรองรับอารมณ์ของเราได้หรือเปล่า เราก็ถ้าเกิดว่าใครไปลองใช้ดูนะคะ เราพับผ้าอันเนี้ย3ทบ คือแทนที่เราจะพับแนวยาวแบบนี้ ซึ่งมันจะได้แค่2ทบแค่นี้ใช่ปะ เราก็พับแนวขวาง เพราะว่าความยาวน้องมันโอเคอ่ะ มันไม่สั้นเกินไป พอดึงเสร็จปุ๊บ พับ3ทบค่ะ พอพับแบบนี้ปุ๊บ น้องก็จะซ้อนกัน3ชั้น เห็นปะ ชั้น1 ชั้น2 ชั้น3 อ่ะ 3ชั้นอย่างนี้ปุ๊บ ก็คือเสียบเข้าไปที่เขามีที่เสียบแบบนี้ได้เลยค่ะ เสียบเข้าไป ทั้งข้างบนข้างล่างเห็นไหมคะ ความยาวพับ3ทบแนวขวางก็จะพอดีพอดี เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็วางลงไปบนชั้นในของเรา แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ก็จะติด ยึดเป็นตัวยึดไว้เหมือนแบบผ้าอนามัยมีปีกอะนั่นแหละ ซึ่งไม่ยากก็แค่นี้เองป๊อแปะจบ ซึ่งมันแน่นกว่าที่คิดเธอ มันก็ค่อนข้างแน่นแบบไม่เคลื่อนที่เลย แล้วก็เจ้าตัวเนี้ย แผ่นด้านเนี้ยค่ะ เขาก็เป็นแบบกันน้ำ แล้วก็แผ่นเนี้ยเขาก็ค่อนข้างหนาเหมือนกัน ซึ่ง มันซักง่ายมาก แล้วมันก็ออกมาใหม่เหมือนยังไม่ได้ถูกใช้เลย แบบไม่มีคราบไม่มีรอยเลย มันซักง่ายมากรอบเดียวจบ แล้วก็ใช้ง่าย สัมผัสก็นุ่มแบบไม่เจ็บ ไม่คัน ไม่รู้สึกอับอะไรด้วย เป็นแบบ ปกติมาก แต่อาจจะรู้สึกว่ามันหนานิดนึง เพราะว่าผ้าอนามัยสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างจะทำแบบบางกันมากใช่ปะ เพราะฉะนั้นพอเราใช้แบบนี้อาจจะรู้สึกว่ามันหนานิดนึง แต่มันก็ ไม่ได้แบบแย่ เฮ้ยมันโอเคนะ แต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงก็คือวันนี้เราอยู่บ้านใช่ป่ะ แล้วเราเปลี่ยนเราก็ซักได้เลย ตากได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกเราไม่แน่ใจเรื่องการใช้งานว่าเราจะต้องพกถุงพลาสติกเอาไว้แบบ แล้วก็พกผ้าแบบนี้หลายๆผืนเอาไว้ พอเวลาจะเปลี่ยนเราก็คือเปลี่ยนผ้า แล้วก็เก็บผ้านั้นใส่ถุง มันอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของถ้าเกิดว่าเดินทางออกไปข้างนอกหรือไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสาวๆที่เป็นประจำเดือน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีส่วนร่วมในการที่ รักษาสิ่งแวดล้อมไม่เพิ่มขยะเนี่ยนะคะ แล้วก็ประหยัดเงินด้วย อยู่บ้านก็คือคุณใช้ผ้าอนามัยแบบผ้าได้เลย เราว่าโอเคนะ แฮปปี้เลย อันนี้แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะ เยี่ยม ค่ะ วันนี้ก็คือจะมารีวิวผ้าอนามัยแบบที่เป็นเยื่อไผ่นะคะ น้องเบาบางมาก น้องบางแบบ บาง บางสุดๆ บางไม่ไหว บางแบบ บางไม่ไหวแล้วอะทุกคน สัมผัสน้องนะ นุ่มแบบ นุ่มบอบบางอ่อนโยน ดูเหมือนน้องจะอ่อนโยนและบอบบางกว่าน้องสาวเราอีกอะ นึกออกปะ <laughs> มันนุ่มขนาดนั้นน่ะ อันดับแรกที่ต้องชื่นชมก็คือว่า สัมผัสดีเลิศ ก็คือความยาวโอเค อะไรโอเคหมดเลย การซึมซับก็คือดี ฝนตกปุ๊บก็คือว่า ไหลลงไปเลยในแบบแผ่นรองรับนี้ แต่ว่าด้วยความที่น้องบางมากขนาดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันที่แบบฝนฟ้าคะนองพายุเข้าตกกระหน่ำอย่างเงี้ย น้องรับไม่ไหว น้องน้ำท่วม ผ้าอนามัยแบบเยื่อไผ่อันนี้นะคะ ก็เลยเหมาะกับวันที่แบบฝนตกปรอยๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่พายุไม่โหมกระหน่ำแล้ว วันนี้ก็เลยมาลองออกกำลังกาย ซึ่งเวลาที่เรามีประจำเดือนใช่ปะเราก็จะใส่ผ้าอนามัยแบบกลางคืน เพราะว่าแบบกลางคืนน่ะน้องจะยาว น้องยาวมากจริง อันนี้คือเอาแบบกลางคืนมาให้ดูนะคะว่ายาวขนาดไหน ดูสิ ก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวที่เทียบ ดูกลางวันและกลางคืนนะ ก็คือเขาทำมาแบบ ยาวมาก ยาวมากจริงๆ ซึ่งมันดีเวอร์ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแบบ ไหลออกมาข้างหลังหรือเปล่า จะเลอะหรือเปล่า จะอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สรุปว่าสำหรับผ้าอนามัยแบบเยื่อไผ่นะคะ ถือว่าผ่านนะคะ ถือว่า happy ดีเลิศ คือนอกจากจะใช้แล้วเรารู้สึกดี รู้สึกว่าเขาแบบทนุถนอมเราแล้ว เราก็ยังทนุถนอมสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าเยื่อไผ่น้องสามารถสลายได้เองแบบภายในเวลาที่สั้นๆมากเลยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไปลองใช้กันได้ค่ะ แนะนำอันนี้บอกต่อใช้ได้ โอเค วันนี้จะมา รีวิวตัวนี้ค่ะ แกะออกมาใช้แล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นตัว Bio Silk เป็นการซึมซับจากญี่ปุ่น ซึ่งก็จะเป็นบางๆ แต่ว่า เลิศมาก พอเปิดออกมา น้องจะมีกลิ่นหอม กลิ่นแบบหอมอ่อนๆ คือปกติอะต้องบอกว่าส่วนตัวเจินนะเจินไม่ชอบใช้ผ้าอนามัยแบบไม่ใช้เลย ไม่ใช้แบบ มีกลิ่นหอม มีน้ำหอม ไม่ใช้แบบเย็น แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนความคิดฉันไปเลยจ้ะ คือมันหอมแบบเบาบางพอแบบหอมสวยๆอะเธอนึกออกไหมหอมพอผ่อนคลาย กลิ่นเขาก็จะแบบ รู้สึกสะอาดสะอาด กลิ่นเป็นดูแบบสปาสปา relax relax ดูเป็นแบบธรรมชาติมันก็เลยอาจจะรู้สึก feel แบบ ไม่ตกใจมากเนาะ แล้วก็ความเย็น เธอ อันเนี้ยเย็นแบบนุ่มนวล หิมะไม่ตก กำลังสวยๆ ไม่แบบนั่งขนลุก ไม่นั่งสะดุ้ง ไม่นั่งแบบ โทษทีนะคะเบาแอร์นิดนึงอ๋อไม่ช่วยอย่างเงี้ยไม่เป็นอย่างนั้นอะ แล้วก็ที่สำคัญ เห็นบางขนาดนี้แต่การรองรับดีเยี่ยมเพราะว่าลองวันที่ฝนฟ้าคะนองคือมันรู้สึกแห้งอะ มันไม่รู้สึกน้ำท่วมอะต่อให้ฝนตกหนักแต่มันก็ท่อระบายเร็วอะซึ่งเราว่าอันเนี้ยดีแต่ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงถ้าคนที่พอจะมีกำลังซื้อนะคะก็แนะนำว่าอันเนี้ย ดีเลิศค่ะ โอเค ก็เป็นอันว่าสรุปครบจบรีวิวครบทุกอันแล้วนะคะ แต่ละคนนะถ้าเกิดว่าตอนนี้กำลังสนใจอยากจะแบบไปทดลองใช้แบบไหนดูอะไรเงี้ยจนว่าก็โอเคดูอันนี้ที่จะรีวิวดูคลิปนี้เป็นข้อมูลได้ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสรีระแล้วก็ความชอบของแต่ละคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ติชม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้จันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นอาจจะมีคนที่เคยใช้ของที่จะรีวิวไปแล้วที่จะแบบผ้าอนามัยถ้วยหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่บางคนเขาอาจจะใช้แล้ว ไม่ได้รู้สึกเหมือนกันอย่างเงี้ยอยากจะให้มาแชร์กันแล้วจนอาจจะไปลองดูใหม่อีกทีนึงมันอาจจะได้ <laughs> นะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าตามไปดูนะว่าจันจะมาแชร์เรื่องราวอะไรในชีวิตให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันอีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ